ไปเมียตีตายเอารถไปลงน้ำเล่นทั้งนั้น
ประมาณสามสี่วันประมาณกี่วันนะสี่วัน ประมาณศพศพประมาณกี่วันนะเจ๊
อ่า ประมาณนะสามวันที่ตีไปข้าวก่อน สามวัน
อ่า
ตอนหกโมงประมาณยี่สิบผมออกมาดับเครื่องแล้วได้เจอ ศพลอยน้ำ ผ่านมาตรงสะพานสามหลังเทศบาลไอ้หลังโรงพักบางเลน ก็เลยได้โทรแจ้งหน่วยงานมูลนิธิแล้วก็โรงพยาบาลแล้วก็ตำรวจ ก็เลยรีบเอาเชือกมา ดึงไว้ข้างก่อน ครับ ตามนี้เลย ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นหญิงหรือชายแต่ลักษณะเหมือนผู้หญิง ผมยาวนะฮะกางเกงขาสั้นใส่เสื้อแขนสั้น น่าจะเสียชีวิตน่าจะประมาณสักสามสี่วันแล้วแหละ ประมาณนี้
ตรงไหนฮะ
ลอยลอดสะพานสีฟ้านั่นมาครับ ผมขับซาเล้งมาจะไปทอดแหหา
ตอนที่เราเจอเนี่ยลอยตรงสะพาน
ลอยอยู่ริมริมชายชายเลย
สะพานกับตรงจุดที่พบศพเนี่ยห่างกันประมาณกี่เมตรนะ ที่เจอครั้งแรก
ครั้งแรกก็ตอนตอนที่ผมเจอคือผมข้ามมาแล้ว ข้ามมาแล้วแล้วตาคนนั้นเขายืนเขายืนชี้อยู่ พอเขายืนชี้อยู่ผมก็ชะโงกมองอ้าวคนนี่หว่า แล้วมีคนเขาโทรไปแจ้ง ผมไม่รู้จักหรอกคนที่โทรไปแจ้งผมจะไปทอดแหก็เลย เขาจะให้ลากเข้าบอกโทรโทรไปแจ้งเลยไปลากเข้ามาได้ไง
เห็นในสภาพไหนครั้งแรกที่ลอย
สภาพนอนนอนท่านี้ขาชี้
เออนี่เออเราหยาด
ค่ะ ณัฐพรทาสีนะคะผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หกค่ะก็เวลาประมาณหกโมงครึ่งนะคะเมื่อเช้านี้ได้รับแจ้งจากลูกบ้านนะคะว่าพบศพลอยน้ำบริเวณคลองประปานะคะก็เลยมาตรวจสอบพื้นที่ ตอนที่มาพบศพก็คือเจอศพขึ้นอืดนะคะ ทราบเบื้องต้นนะคะเป็นผู้หญิงนะคะแล้วก็ ในพื้นที่ตอนนี้คือยังไม่มีผู้ใดนะคะที่ว่าแจ้งมาว่ามีคนหายอะค่ะก็ยังไม่ทราบว่าเป็นศพมาจากที่ไหนค่ะ
ร้อยเวรมาหมดแล้วทุกคนมาหมดแล้วตอนนี้เหลือแต่รถนอเขตที่จะมาเอาศพ
มูลนิธิบอกประมาณสามวันนะ อยู่ไหนนะ เนี่ยดูรูปรูปร้อยเวร